เออสวัสดีค่ะพี่ชาย คือว่าพอดีฉันกำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนนะคะ มีเงินติดตัวอยู่ 3,000 บาท แต่ไม่รู้ว่ากระเป๋าหายไปไหนอะค่ะ ไม่รู้ว่าทำหล่นไว้หรือว่าโดนใครขโมยไปหรือเปล่าอะค่ะ ฉันหาไม่เจอเลยเออพี่พอจะให้ฉันยืมสัก200เป็นค่าเดินทางไปหาเพื่อนได้ไหมคะ
<laughs> ทรงนี้มันหลอกขอเงินแน่นอน เล่นด้วยหน่อยก็ได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่า <laughs> จริงๆอ่ะพี่ก็อยากจะช่วยอยู่หรอกนะแต่ พี่ไม่ได้พกเงินสดมาด้วยสิโทษทีนะ
เออคุณคนสวยคะ คือคุณพอที่จะมีเงินให้ฉันยืมสัก200เป็นค่าเดินทางไปหาเพื่อนได้ไหมคะ คือฉันมีเงินติดตัวอยู่ 3,000 บาทอะแต่ว่ากระเป๋าฉันหายไปไหนไม่รู้อะค่ะ ฉันหาไม่เจอเลย แล้วโทรศัพท์ก็ดันมาแบตหมดอีกอะค่ะ ถ้าคุณให้ฉันยืมอะเดี๋ยวฉันทิ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรติดต่อให้คุณเองค่ะ
เอ้ย18 มงกุฎสมัยเนี่ย เขาเล่นไม้นี้กันแล้วเหรอ มีทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อให้ด้วย อ่ะแถมดูดิคนเยอะแยะขนาดเนี้ย ยังกล้ามาหลอกกันอีกอ่ะ หน้าด้านจริงเลย
คือฉันไม่ใช่พวก18มงกุฎนะคะ ฉันคืนให้แน่นอนค่ะ ได้ไหมคะ ขอแค่เป็นค่าเดินทางไปหาเพื่อนสัก200ก็พอแล้วค่ะ
เฮ้ยนี่น้อง <coughs> จริงๆอ่ะ พี่ก็ไม่ได้อยากยุ่งด้วยหรอกนะ แต่พี่จะปล่อยให้คนเนี้ยทำแบบนี้ต่อหน้าพี่ไม่ได้หรอก พี่จะปล่อยให้เขาหลอกน้องไม่ได้ พระเอกแบบพี่เนี่ย ต้องปกป้องน้องให้ได้สิจะไปหลงเชื่อนางนี่นะ ดูยังไงก็รู้ว่ามันหลอกกันชัดๆเลยอ่ะ
ฉันไม่ใช่พวก18มงกุฎจริงๆนะคะ จมูกฉันก็ไม่ได้ยาวด้วยอ่ะ เหมือนหรอคะ
ก็เออดิ
ถึงแม้จะเหมือนน่ะแต่ฉันไม่ใช่พวก18มงกุฎจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อฉันสาบานได้เลยค่ะ ถ้าฉันเป็นพวก18มงกุฎจริงๆอ่ะขอให้ฟ้าผ่าเลย
นั่นไง แดดเปรี้ยงๆแบบเนี้ยพอสาบานปุ๊บฟ้าผ่าปั๊บเลยเอ๊ะจะบอกว่าไม่ใช่อีกนะ
ฉันเชื่อคุณค่ะ ฉันเชื่อนะคะว่าคุณน่ะไม่ใช่18มงกุฎหรอก คุณรับเงินนี่ไว้นะคะ อีกอย่างเราอายุก็ไล่เลี่ยกันนะฉันเข้าใจคุณดีนะคะ การที่คุณต้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้คงลำบากน่าดูเลย แล้วคุณพี่ก็เหมือนกันนะคะ คือฉันเข้าใจในความหวังดีของคุณน่ะ แต่คนเราอ่ะก็ต้องรู้จักเชื่อมั่นกันบ้างสิคะ เป็นคนเหมือนกันน่ะ ต้องรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อย่าใจร้ายใจดำนักเลย
ขอบคุณมากนะคะ คุณพอมีกระดาษไหมคะ เดี๋ยวฉันจะจดชื่อแล้วก็เบอร์โทรติดต่อให้ของฉันให้เองค่ะ
ได้ค่ะ
มีจดชื่อเบอร์ติดต่อให้ด้วยชื่อจริงเบอร์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ค่ะ แล้วคุณก็จดเบอร์โทรติดต่อกับชื่อของคุณมาหน่อยนะคะเดี๋ยวถ้าถึงแล้วฉันจะรีบโอนคืนให้คุณเลย
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่น้อง น้องโดนหลอกแล้วรู้ตัวปะเนี่ยหน้าตาก็ดูฉลาดนะทำไมโง่ให้คนแปลกหน้ามาหลอกได้เนี่ยฮะ
แต่ฉันเชื่อเขาไงคะว่าเขานะไม่ใช่18มงกุฎแน่นอน
ไม่ใช่18มงกุฎแน่นอนเมื่อกี้เห็นปะสาบานปุ๊บฟ้าผ่าเลยไม่เห็นเลยไงฮะ
งั้นเรามาพนันกันไหมล่ะว่าถ้าหากว่าฉันยืนยันได้ว่าเขาไม่ใช่18มงกุฎเนี่ยคุณก็จ่ายมาให้ฉัน 3,000 บาท แต่ถ้าหากว่าฉันยืนยันไม่ได้แล้วก็ฉันก็จะยอมจ่ายให้คุณเลย 3,000 บาทโอเคไหมคะ
<laughs> ได้สิเอาเลย คนอย่างฉันเนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนแค่ดูก็รู้แล้วว่านางนั่นน่ะ18มงกุฎ อยากรู้เหมือนกัน ว่าจะเอาอะไรมายืนยัน
เอาอะไรมายืนยันแล้วเหรอ เอาอะไรมายืนยันงั้นเหรอ นี่ไง 3,000 บาทพอดีเป๊ะแบบที่เขาพูดเลย แล้วฉันก็เห็นตอนที่เขาทำหล่นด้วยนะ ฉันบอกแล้วว่าเขาเนี่ยไม่ใช่18มงกุฎหรอก แล้วก็ไม่มีใครโดนคนหลอกแบบที่คุณพูดด้วยอ่ะ คะ คนเราเนี่ยก็ต้องรู้จักเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็หัดมีน้ำใจซึ่งกันและกันบ้างสิฮะ อย่าใจร้ายใจดำหน่อยเลยนะคะ
อย่าใจร้ายใจดำ เชื่อใจกัน กล้าพูดนะเธอนี่มัน
หุบปากแล้วก็ไม่ต้องพูด
เอ้าเฮ้ย จริงเหรอวะ โอ้ยบาทของไอ้นั่นจริงด้วยไอ้18มงกุฎกลับมาก่อนนะเว้ย